โต๊ะเรียนห้องเรียนในอาของโรงเรียน I L S C เนี่ยเราจะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นโต๊ะแบบนั่งเดี่ยวๆเหมือนกับที่ไทยเนาะมันจะเป็นแนวกรุ๊ปนะครับคือเป็นการเน้นในเรื่องของ communication communicative อ่า lesson นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ มีเป็นคาเฟ่ work skill ก็คือเป็นเครื่องทำกาแฟที่น้องๆที่เรียนภาษากับ I L S C ที่เลือกเรียนเลือกเรียนวิชาที่เป็นคาเฟ่ work skill ก็คือเรียนทำกาแฟนะครับ ก็จะสามารถมาใช้โซนนี้แล้วก็มาทำกาแฟจากตรงนี้ได้เลย ใครบอกว่า I L S C นักเรียนไทยเยอะไม่จริงเนาะ
ไม่จริง
<laughs> ตอนตอนนี้ใช่ใช่ตอนนี้ก็ถือว่าน้อยลงนะครับจากจากณณวันนี้นะครับ
คือแบบไม่เห็นเลย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ I L S C กัน วันนี้เราจะมาพาทัวร์โรงเรียนค่ะ ตอนเนี้ยเพออยู่กับพี่เอ็ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่เอ็มนะครับ จาก I L S C แล้วก็ Greystone College Australia นะครับ วันนี้พี่มาอยู่ที่เมลเบิร์นพอดีนะครับ แล้วก็ได้มาเจอกับน้องเพิร์ลที่โรงเรียนพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เรามา campus tour I L S C ที่เมลเบิร์นกันนะครับ เราเริ่มจากตรงนี้กันก่อนเลยนะครับตรงนี้เราอยู่กันที่ชั้น เจ็ด นะครับ ก็ตึกของตรงข้ามกับ Southern Cross Station เลยก็คือ location คือดีมากนะครับ แล้วก็น้องๆเดินข้ามถนนปุ๊บก็คือถึงตึกโรงเรียนแล้วก็กดลิฟต์มาที่ชั้น เจ็ด ได้เลยนะครับ ซึ่งก็คือมาเจอตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเริ่มจาก ทางเข้าโรงเรียนกันเลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็คือจะเป็นทาง reception ของทางโรงเรียนนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้ว อันดับแรกเลยคือเราก็จะเจอกับทาง reception ของเรานะครับ ที่มีเจ้าหน้าที่ที่คอยต้อนรับน้องๆนักเรียนอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าน้องๆจะมีมีปัญหาอะไรเบื้องต้น หรือว่ามีคำถามจะสอบถามส่วนไหนก็สอบถามกับทาง reception ด้านหน้าตรงนี้ได้นะครับ แต่เดี๋ยวพี่พามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของ activity นะครับเรื่องของตัวกิจกรรมนะครับ น้องๆก็สามารถมาดู activity ในแต่ละ session ได้นะครับว่าในแต่ละวันนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราสามารถเข้าร่วมจอยได้นะครับตาราง activity นี้เราจะมีอัปเดตทุกๆ session หนึ่ง session เท่ากับ สี่ สัปดาห์นะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปทุกๆ สี่ สัปดาห์นะครับแล้วก็มี activity ที่เป็นพวก excursion หรือว่าเป็นพวกทัวร์ด้วยนะครับก็จะมีพวกค่าใช้จ่ายเหมือนเราซื้อทัวร์เนาะแต่ว่าก็จะเป็น rate พิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าสำหรับนักเรียนของ I L S C โดยเฉพาะนะครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามากันต่อนะครับ ก็จะมีเป็น สไตล์การตกแต่งของ I L S C นะครับ ก็จะเป็นแนว modern modern แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็น campus ที่ค่อนข้างโปร่งนะครับ แล้วก็มีมีดีไซน์ที่เฉพาะตัวนะครับ แล้วก็ตัวอย่างห้องตัวอย่างห้องเรียนนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวโปร่งแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสีสันให้ความรู้สึกว่าไม่อึดอัดเลย แล้วก็น่าเรียนมากๆนะครับ แล้วก็ จากที่น้องๆสังเกตนะครับคือโต๊ะเรียนห้องเรียนในของโรงเรียน ILSC เนี่ยเราจะไม่เป็นไม่ได้เป็นโต๊ะแบบนั่งเดี่ยวๆเหมือนกับที่ไทยเนาะมันจะเป็นแนวกรุ๊ปนะครับคือเป็นการเน้นในเรื่องของ communication communicative lesson นะครับที่น้องๆเนี่ยจะได้มีโอกาสในการที่จะฝึกพูดภาษาอังกฤษมากที่สุดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือตรงนี้เลยใช่ English Only Policy ของเรานั่นเองนะครับก็คือนักน้องๆเวลาน้องๆอยู่ที่แคมปัสของ ILSC เนี่ย น้องๆจะต้องพูดภาษาอังกฤษเท่านั้นในโรงเรียนนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะเป็นการโอกาสในการที่น้องๆเนี่ยได้ฝึกภาษาอังกฤษมากที่สุดแล้วก็พัฒนาได้ไวขึ้น
Nationality Mix เป็นยังไงบ้างคะพี่หนุ่ม
แต่ละ center แตกต่างกันนะครับแต่อย่างของที่เมลเบิร์นนี้เนี่ยก็ณตอนนี้ก็จะมีนักเรียนไทยอยู่ที่ประมาณ สิบหก สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมีทั้งละตินนะครับอย่างเช่นพวกโคลัมเบียบราซิลนะครับแล้วฝั่งของเอเชียก็คือจะมีญี่ปุ่นเกาหลีไทยไต้หวันเวียดนามบ้างนะครับแล้วก็มีชาติอื่นๆอีกอย่างเช่นพวกตุรกียุโรปอะไรพวกนี้นะครับก็ผสมผสานกันค่อนข้างเยอะนะครับโอเค อ่าตรงนี้ก็จะเป็นโซนเอ่อ common area เหมือนเดิมนะครับน้องๆก็สามารถมานั่งเอ่อเล่นโทรศัพท์นั่งทำการบ้านนะครับแล้วก็มีผมพวก charger ให้ด้วยใช่ก็มีทุกๆจุดเลยนะครับ ต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นห้อง student advisor นะครับห้อง student advisor ก็คือจะเป็นห้องสำหรับที่น้องๆมาเจอกับทางเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่แนะแนวหรือว่า support นักเรียนของเรานะครับแล้วก็จะมีหลายๆเชื้อชาติที่ให้ความช่วยเหลือน้องๆนักเรียนของเราอยู่นะครับอ่าเราก็ตอนตอนนี้เรามีเจ้าหน้าที่คนไทยที่คอยดูแลน้องๆอยู่ที่ ILSC ที่เมลเบิร์นเหมือนกันชื่อพี่แนนนะครับก็สามารถมามีปัญหาตรงไหนสามารถเข้ามาที่ห้องนี้ได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นตัว My ILSC App นะครับเราจะมีแอปพลิเคชันที่น้องๆนักเรียนของเราเนี่ยที่เรียนที่ ILSC ทุกคนได้ได้ลงติดมือถือไว้แน่นอนนะครับแล้วก็ ชื่อ My ILSC App นะครับซึ่งแอปนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับก็คือจะทำในเรื่องของตัว e-service ได้ e-service อย่างเช่นจะขอจะขอเปลี่ยนตารางเรียนนะครับหรือว่าจะขอ holiday จะขอวันหยุดนะครับหรือว่าจะมีการย้าย campus นะครับหรือว่าจะเป็นขอเอกสารต่างๆเงี้ยนะครับก็คือยื่น e-service ยื่น e-service ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับหรือว่าน้องๆจะเข้ามาที่ห้องนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็แอปนี้เนี่ยนอกเหนือจากที่ทำ e-service ได้แล้วเราสามารถดูในเรื่องของ attendance ได้ด้วยว่าคะแนน attendance ของเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับจะต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือยังนะครับแล้วก็ในเรื่องของ activity ก็สามารถดูผ่านแอปได้นะครับรวมถึงห้องเรียนว่าวันนี้เรียนห้องไหนเรียนเรียน lesson อะไรคุณครูคนไหนสอนแล้วก็มีในเรื่องของ progression ด้วยว่า progression น่ะพัฒนาเป็นยังไงได้บ้างนะครับอ่ะก็ได้ใช้แอปนี้แน่นอนนะครับ โอเค อ่า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของโรงเรียนต่อนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็น hall of- เขาเรียกว่าเป็น wall of fame แล้วกันเนาะ ก็คือเหมือนเป็น award ของนักเรียนที่เป็น Super Student Award ของเรานะครับ เราก็จะมีการอ่าคัดไม่ใช่คัดสินะว่านักเรียนหลาย ๆ คนที่อ่าเรียนดี attendance ดีนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะได้เป็น Super Student Award นะครับ
ได้รางวัลอะไรไหม
ได้เป็น Certificate
Certificate
ใช่ ได้เพิ่มนะได้เพิ่มมากกว่าอ่าปกปกติน้องๆน้องๆที่เรียนจบ I L S C เนี่ยอ่าเขาจะได้เป็น Certificate of Completion อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะคือจะได้เป็น Super Student Award อีก โอเค แล้วเราอยู่กันที่ชั้น เจ็ด ยังกันอยู่นะครับ แล้วก็อ่าหลังจากที่พวกแนวห้องเรียนแล้วเนี่ยตัวอ่าพอเราเดินมาตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอกับอ่าเป็น vending machine นะครับ ซึ่งน้องๆก็สามารถซื้อน้ำซื้อขนมกินได้นะครับ แล้วก็มีฉากประจำของ L S C Melbourne ตรงนี้เลยที่ทุกคนก็ถ่ายรูปกันนะครับเราก็มานั่งพักผ่อนได้ แล้วก็ในฝั่งของตรงนี้นะครับก็คือเป็นเอ่อ common area เหมือนกัน ก็มานั่งนั่งทำงานนั่งเล่นอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะครับ ก็คือเป็นจุดเอ่อเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นคาเฟ่คาเฟ่ area แล้วกันเนาะก็น้องๆสามารถแบบว่ามีมีอาหงอาหารอะไรเงี้ยก็มาใช้ไมโครเวฟตรงนี้ได้มีทั้งหมด แปด ตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีเป็นคาเฟ่ work skill ก็คือเป็นเครื่องทำกาแฟที่น้องๆที่เรียนภาษากับ L S C ที่เลือกเรียนเอ่อเลือกเรียนวิชาที่เป็นคาเฟ่ work skill ก็คือเรียนทำกาแฟนะครับ ก็จะสามารถมาใช้โซนนี้แล้วก็มาทำกาแฟจากตรงนี้ได้เลยนะอันนี้ก็คือเป็นเป็น proper
เครื่องนี้น่าจะเป็นแสนเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับ
เครื่องเหมือนล้านเลย
แล้วจะบอกว่า I L S C น่าจะเป็นโรงเรียน พี่ไม่แน่ใจว่ามีเอ่อเป็นโรงเรียนโรงเรียนเดียวหรือเปล่าเนาะที่บอกว่าน้องๆเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็สามารถเลือกเรียนวิชาที่ทำกาแฟได้ฟรีนะครับโดยไม่โดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในวิชาที่น้องๆสามารถเลือกเรียนอ่าภาษาอังกฤษกับทาง L S C ได้นะครับ ดังนั้นคือน้องๆ คนไหนที่สนใจอยากที่จะเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็พร้อมกับได้ทักษะการทำกาแฟด้วยนะครับ ก็เลือกมาเรียนกับ I L S C ได้เลย ทุกๆ center มีวิชานี้หมดนะครับไม่ใช่แค่ที่ที่เมลเบิร์นอย่างเดียว ทุกๆ center ซิดนีย์เมลเบิร์นบริสเบนแอดิเลดเพิร์ธมีคาเฟ่ Work Skill แล้วก็มีเครื่องกาแฟแบบนี้ที่น้องๆ ได้ลงมือทำกันจริงๆครับแล้วเราก็อยู่ที่ชั้น เก้า แล้วนะครับเอ็นนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งที่ I L S C เราเราเรามีห้องเรียนอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตรง lobby area เลยนะครับ ก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่น้องๆ สามารถมานั่งพักผ่อนแล้วก็ถ่ายรูปได้ นะครับ ก็เป็น I L S C Melbourne เลยนะครับ แล้วก็มี Table Tennis ที่น้องๆสามารถเล่นได้เลยเต็มที่นะครับ เป็น Activity ของเรานะครับ แล้วถัดไปตรงนู้นก็คือจะเป็นน้องๆพักพักทานข้าวนะครับ มีไมโครเวฟที่สามารถมาเวฟอุ่นอาหารได้ แล้วก็มี vending machine เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นบรรยากาศโรงเรียนบรรยากาศห้องเรียนนะครับ ก็น้องๆก็กำลังเรียนในช่วงบ่ายกันอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่นักเรียนเรียนจริง ใครบอกว่า I L S C นักเรียนไทยเยอะไม่จริงเนาะ
ไม่จริง
<laughs> ตอนตอนนี้ใช่ใช่ตอนนี้ก็ถือว่าน้อยลงนะครับจากจากณณวันนี้นะครับดังนั้นคือน้องๆคนที่บอกว่าสนใจอยากที่จะเรียนที่เมลเบิร์นนะครับก็มาที่
ไม่เห็นเลย
I L S C ได้แล้วก็จะได้มาประสบการณ์ได้เจอประสบการณ์ที่โรงเรียนสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันที่ I L S C
แล้วพบกันที่ ไอ แอล เอสซี